โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดีมนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น Mini World กับใคร
แต่
เอ้าอะไรของเขาวะวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกับพาลอยนะครับผมหรือนางฟ้านั่นเองนะครับ
เขิน
โอ้ จะเรียกว่าทาสก็ยังไงอยู่เนาะโอเควันนี้เรามาอยู่ใน Mini World part ที่3นะครับกับการเอาชีวิตรอด
พี่ดีมพี่ดีม
ของ ผมกับพาลอย
พี่ดูท้องฟ้าดิ
ทำไม
สวยไหม
สวย
หนูก็สวย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกันนะครับ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างบ้านกันเลยจาก part ที่แล้วที่เราบอกกันไว้พลอยมีเรื่องให้ช่วย
อะไร
อยู่เห็นตรงนั้นไหม หญ้า
no
ไม่ใช่หญ้าดิ ใบไม้
อืม
จัดการ
เอาออก
เย่ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างบ้านกันเลยดีกว่านะครับผมจาก part ที่แล้วที่เราเคลียร์พื้นที่ เราพร้อมแล้วนะครับโอ้โหพลอยตัดไม้เยอะว่ะ
เขาจะรีบพูดไปไหนอ่ะ
ฮะ
ไม่มีอะไรหรอก
โอเคสเต็กดิบอะไรอย่างนี้เก็บไว้
เนี่ยได้
ขอบคุณ100 donate นะครับจากน้องอะไรเนี่ย ขอบคุณนะครับ
ใครวะ
ไม่มีพี่ไม่ได้ stream พี่แค่อัดคลิปพี่หลอกพลอยเฉยๆโอ้โห
อ๋ออันน้องอะไรเนี่ยน้องอะไรนะเนี่ย
น้องอ่ะ
อืม
ก็มีเยอะ
ก็อืม เออ
มีเยอะเอ้ยล้อเล่น
เรื่องของมึง
โอ้โหดูดิคือคบกันมาเกือบปีแล้วอ่ะเกือบ30 ปีแล้วไม่เคยพูดคำว่ามึงเลย ดูคลิปนี้ดิ
โอ้โหพี่พูดใส่หนูประจำอ่ะ
เอาแต่พลอยไม่เคยพูดมึงกับพี่ถูกไหม
แต่ว่าหนูเป็นพี่พี่
อะไรไม่เคยอ่ะไม่อ่ะพี่เป็นพี่พลอยกี่ปี10 ปี
โหตายละ
โอ้โหพี่เป็นพี่พลอย10 กว่าปีแล้วนะพลอย โอ้
อืม
คือตอนนี้พี่อายุ25
โอเค ถ้ามีคลิป Q&A หรือคลิปอะไรอะถ้าอยากรู้อายุพี่ดีมอะรอดูได้เลยนะว่าใครอะอายุมากกว่ากัน
อะไรก็บอกไปแล้วนี่ บอกไปแล้วนี่
ไม่ใช่ตอนนี้สิอย่าง้าวขอร้อง
เฮ้ยด่าเหรอทำไมต้องด่าวะ ลงมาเดี่ยวลงมาเดี่ยวกับพี่
พี่อะลงมาหนูอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง
โอ้คิดว่าเก่งเหรอคิดว่าเก่งเหรอคิดว่าเก่งเหรอ
เออเออเออเอาออกมาเอาให้หมดเอาไปเอาให้หมดเอาไปเอาให้หมด
เก่งมากดิ เฮ้ยอย่าขอโทษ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  โอ้พอพี่จะสร้างบ้านเนี่ยโอ้ เราจะสร้างบ้านอยู่ด้วยกันเนี่ยเอา
เอาไป
คือเราจะสร้างบ้านอยู่ด้วยกันไงเธอ
โอ้ยเรื่องของพี่หนูฝั่งนู้นน่ะมันเป็นทะเลทรายเว้ย
ใช่คือตื่นมาก็แบบโอ้ทะเล เดี๋ยวเราจะไป
ทะเล
ตะลุยทะเล จบนะ จบนะ อะไร
เมื่อกี้จมน้ำเกือบตาย
มีอะไรให้ช่วยมีอะไรให้ช่วย มีอะไรให้ช่วยไปตัดต้นไม้มาอีกไป เร็ว
เท่าไหร่จ๊ะ
เท่าไหร่จ๊ะ <laughs> เอาเท่าที่ไหวอ่ะ
อ่าโอเค
จบนะ จบนะ
โอ้โอ้เอาสีอะไร
สี สี
<laughs>
เอา อะไรก็ได้มาเถอะ เมื่อกี้พูดอะไร
โอเค เปล่า ใครพูดอะไรวะ
เปล่าโอเคก็ไม่มีอะไร
หนูยังไม่ได้พูดอะไร
แอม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  แอมหาพ่อ
อ๋อ โอ้เจ็บคอ
แอมหาพ่อ คือมีแต่คนบอกว่าพี่กลัวกลัวหรือเปล่าคือผมไม่กลัวนะ
อะไรอ
เขาก็แค่คนเขาก็แค่คนเนี่ยผมต้องกลัวด้วยเหรอ
อะไรอ
ครับ จงรู้ไว้นะผมไม่กลัวนี่ผมพูดต่อหน้าเลยนะว่าผมไม่กลัวคิดเอา
อืม
คิดเอา
ถ้าอยากรู้เรื่องพี่ดรีมก็ไปติดตามใน IG พลอยนะคะ
ฮะ ฮะ ฮะ
k.phat แล้วก็
ฮะ
thaploy
ฮะฮะ
แล้วจะได้รู้ว่าพี่ดรีมกลัวหรือไม่กลัว
ไม่กลัวครับไม่กลัวเฮ้ยต่อหน้าคนก็นี่หน่อยดี
เออ
นะครับไม่กลัวนะครับ
<laughs> ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลย
โอเคนะต่อหน้าคนไม่ต้องบอกใครนะว่าพี่กลัว
เออโอเคโอเคไม่บอกไม่บอก
เออ ครับก็นั่นแหละผมไม่กลัวไงจบนะ เรื่องอะไรต้องกลัว ถามดีคนดูเรื่องอะไรต้องกลัววะเนาะ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย ต่อหน้าคลิปนะต่อหน้าคนดูนะ โอเคนะโอเคนะพูดกันแล้วนะ คือไหมเห็นไหมไม่กลัวใครกลัวล่ะ
เอาที่พี่สบายใจ
พลอยช่วยขุดทรายหน่อยได้ไหมแต่ไม่ต้องเอาทรายแถวนี้นะทรายแถวนี้คือมันแบบว่าเอาไว้ให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือบ้านเราอ่ะต้อง
พี่แกต้องการอะไรอ่ะ
คือบ้านเราคืออยากให้บ้านเราสวยคือเธอไปขุดทรายตรงนู่นน่ะทะเลทรายที่เธอเห็นน่ะนั่นแหละไปไกลๆอ่ะแล้วก็ไปเอาตรงนั้นน่ะเข้าใจปะ
ถ้าหนูโดนกระบองเพชรทิ่มอะ
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
โอ้มันไม่มีหรอกอีบ้า
หมี
ไม่เห็นเห็นเห็นแต่นก
เดี๋ยวก็มี ตอนนี้คือเรากำลังวางโครงร่างบ้านโครงร่างบ้าน ถูกป่าวะ
โครงสร้างบ้าน
เออโครงสร้างบ้านนะครับ
โอ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่ดิ โครงล่าง
โครงล่าง
โครงสร้างเออ
เออ โครงสร้างเออ
ตลก
ตลก
เอาขวานมายืมดิ
โอ้โหเอาไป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 เดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่เลยก็ได้อะน้องน้องพี่คือพี่สงสารน้องอะ มานี่มานี่
เอาวะ เออเดี๋ยว
เอาขวานไป
ต้อง
เบเบ
ไหน
ไป
ตีน จะน่ารักเกินไปละจะน่ารักเกินไปละ
พี่เหรอ
ไม่ไก่ตัวนั้นอะ
โอเค ได้มึงเป็น KFC กูซะ
อู้
หึงหึงเข้าใจไหมว่าหึง
อือ
ชมชมชมไก่น่ารักไม่ได้ไม่ได้รับไม่ได้
ตายซะ
เออ เงียบผมฟาสบิดเป็น
พี่ใช้
อะไรพี่ใช้อะไรอีกอะฮะใช้อะไรอีก
ไป
เอ้ยอะไรวะเนี่ยพี่กด auto jump เหรอเนี่ย
เอาแต่จำ
รู้เหรอคืออะไร
โอ้เจ็บปากไม่ไหวแล้วทุกคน
ทำไมอะ
ทำลำโพง
เอาดีๆเอาดีๆขอสาระขอสาระ
อืมหนูเหล็กเกี่ยวปากหนู
บอกดีว่าข้อดีข้อเสียในการดัดฟันคืออะไร
ข้อดีก็คือทำให้ฟันมันเข้าที่เว้ยข้อเสียคือต้องมาเจ็บฟันอะในตอนเปลี่ยนยางทุกๆเดือนแล้วก็ต้องมาเจ็บที่เหล็กมันเกี่ยวปากก็จะเป็นแผลในปากอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะคือมันทรมานมากเลยทุกคน
แล้วถ้าเกิดย้อนกลับไปได้จะดัดหรือไม่ดัด
ก็ดัดดิ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็ดัดให้ฟันมันเข้าที่
ฟันพลอยก็เข้าที่นะไม่เอาจริง
ไม่ โอ้โหพี่ต้องดูตอนมหนึ่งมสอง
ๆทำไมอ่ะ
พี่ยังไม่รู้จักหนูเลยเหรอ
รู้จักรู้จักตั้งนานแล้ว
อืม
คือเห็นหน้าก็แบบมองหน้ามึงต้องเป็นแฟนกูแล้วอ่ะ
โอ้ยน่ากลัว โรคจิตอะเหรอ
ไม่ เอาดีๆโรคจิตเหรอ
อืม
เอาดี
เอาจริงหนูเห็นพี่หนูคิดว่าพี่เป็นโรคจิตอะ
โอ้ใช่เหรอพี่ก็ตอนแรกพี่ก็เห็นพลอยเป็นโรคจิตนะ
นะ
เออแบบแรกพี่เห็นพลอยเป็นโรคจิตไม่รู้เหรอ
<laughs>
คือแบบทำไมชอบมองหน้าก็ไม่รู้นะ
ไม่ เออใครเป็นคนมองก่อนวะพี่มองแบบ
คือก็หล่ออะครับก็หล่ออะครับเอาง่ายๆก็หล่ออะครับ
โอ้โหเรา
อืม ก็คือหล่อครับไม่งั้นเขาคงไม่มองผมหรอก ไม่ถึงกับขั้นอายหรอกครับถึงกับไอเลยเห็นไหมคือความหล่อของผมถึงกับไอเลยอะ
อะไรวะ โอ้ยอยากจะอ้วกก็เสียดายอาหารในท้อง
โอ้โหดูดิดูพูดดิดูพูดดิโอ้โห มันเสียเสียนะเสียนะ เสียนะเสียนะพี่เสียนะพูดอย่างเงี้ยพี่เสียนะ หมดเลยความ
มันเป็นความจริง
ไม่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  นี่กินน้ำคอแห้งคอแห้งคอแห้ง
เขาได้ยินด้วยเหรอ
เออไม่ดีขนาดไหนก็อย่าลืมไปใช้นะครับแฟนเทคนะครับ
<laughs>
พลอยใช้แฟนเทคนะครับ หลายคนอาจไม่รู้พลอยใช้แฟนเทคนะครับ เมาส์ใช้เมาส์อะไรไม่รู้แต่หูฟังใช้แฟนเทคนะครับผมใช่ และอนาคตกำลังจะใช้คีย์บอร์ดแฟนเทคนะครับคือตอนนี้พลอยกำลังซื้อเข้าใหม่ก็อย่าลืม donate ก็ได้นะครับผมใต้คลิปนี้จัดไป ขายของไปดิ
ออกสายเท่าไหร่
ฮะ เอาเยอะๆเอาเยอะๆเท่าที่มีอะ
เนี่ยคนเราคือมันได้ยินแล้วนะเว้ยแต่ก็ยังทำตัวแบบว่าฮะ เพื่อเสียเวลา
ทำไมอ่ะ เฮ้ยแมงมุมโคตรเกลียดเลย
เอาทรายมาทำไมวะ
ทำกระจก
อ๋อ
กูไม่อยากเป็นสไปเดอร์แมนเพราะฉะนั้นมึงตายซะ อืออือ
ได้เวลานอนแล้ว
ใช่เหรอดีเหรอ
ไม่ไม่หนูว่าง่วงนอน
ไม่เอาไม่ให้นอน คือตอนนี้เราอัดคลิปประมาณตี 3แล้ว คือง่วงมากเลย
แล้วเราต้องตื่นตี 5ทุกคน
ใช่ใช่ตื่นตี 5ไปโรงเรียนนะเราเล่นตื่นตี 5ไปทำงาน ใช่ไหมพาลอยเขาจะไปทำงานครับคือเขาเป็นเนี่ยคือเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแบบโปรดิวเซอร์ นั่นแหละครับคือตื่นมาเขาก็ต้องแบบว่าถ่ายคลิปทั้งวันเลยครับ
เออ อืมไม่มีเวลาว่างค่ะทุกคน
อืม
อืม
อืม เอ้าแล้วกูจะสร้างบ้านทำไมตรงนี้วะไม่เอาไม่เอา
เอากระบองเพชรไหม
กูจะสร้างบ้านทำไมตรงนี้วะทำไมตรงนู้นแทนที่ตรงนู้นกูจะทำ ที่ตรงนี้ก็ทำฟาร์มก็ได้คือไอ้กระบองเพชรอะ ตะบองนั่นแหละเดี๋ยวเก็บ
กระบอง
ยังไม่ต้องคือเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเราจะทำ ตะบองเพชรล้อมรอบบ้านเราเลยเพราะมันจะได้ไม่มีอะไรมารบกวนรกหูรกตาเรานะครับโอเค
ใช่อีก10 ปีข้างหน้าจะมีกระบองเพชร ใช่
มานอนเลย part นี้
แล้วก็จะเดินชนเองแล้วก็จะเจ็บเองบ๊ายบาย
คือ part นี้เราค้างไว้แค่นี้ก่อนก็คืออย่างน้อยเราก็ได้โครงสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับ
เออท้องฟ้าสีชมพู
โอเคมามาเร็วๆเธอมาเร็วๆนะอ่ะ
ไม่เป็นสีชมพู
อย่างนี้ไม่มีเฉยเอ้านั่นอ๋อนั่นมันเพลงคิดถึงนี่หว่า เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วกลับบ้านได้แล้วคนที่บ้านให้อภัยแล้วเธอ
ใครวะ เอาแบบนึง
ตั้งนานแล้วทำไมเธอไม่อุ้ย
ไม่ให้อภัย
ตั้งนานทำไมเธอไม่เอานี่วะ เนี่ย
อะไร
ขุดไว้กูเยอะ
ทำไม เอาเหรอ
ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านนอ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 น
ก็ไม่บอก
เร็ว โอเคครับเด็กๆก็คลิปนี้ก็คงค้างเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนหน้าเราก็จะมา แต่งบ้านเติมชั้น2หรือตกแต่งอะไรข้างในบ้านให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเติมกระจกนะครับผมใน part ที่4โอเคส่วน part 3ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้กับดรีมคุงและพลอยกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของดรีมคุงและพลอยก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมอย่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> เธอจะรับปิดอีกนานไหม
ไปนอนกัน เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
เฮ้ย ไอพี่ดีม
เฮ้ยมันคือ creeper เหรอ
พี่ดีมตายอ่ะ
ใช่พี่ตาย
โอเคของพี่กระจายเลย
ไม่บ้าน
อ่ะแล้ว โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยสร้างใหม่
โอเคอย่าพาหน้าเรามาสร้างกันใหม่นะครับโอเคแต่ตอนนี้ขอนอนไม่ไหวแล้วจริงๆง่วงละ
<laughs> ตกใจ
โอเคครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายไปนอน มีไก่ด้วย
น่ารัก